อันยองอันยองนะครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผมในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวนะครับผมอีเวนท์ที่ได้ประกาศอัปเดตมาใหม่ในเซิร์ฟประเทศเกาหลีในวันนี้เนาะก็เป็นที่น่าเสียใจนะครับผมนี่ ในวันนี้ตัวละครประจำเดือนกรกฎาคมยังไม่มานะครับผมเพราะว่ามันเพิ่งเดือนมิถุนาเนาะใจเย็นก่อนนะครับผมแล้วก็อีเวนต์นี้ก็จะเป็นอีเวนต์การกลับมาของจี้เก่าๆนะครับผมที่แบ่งเป็นสองอีเวนต์ใหญ่ๆนะครับผมเป็นจี้เก่าๆที่ไม่ค่อยมีใครใช้กับจี้เก่าๆที่โคตรโหดและวิธีการหาก็โหดมากนะครับผมเราไปดูวิธีการหาของทั้งสองอีเวนต์จี้กันเลยดีกว่านะครับผมอีเวนต์แรกเนาะก็จะเป็นแพ็คพันพิเศษปกติเลยนะครับผมเปิดชาไข่มุกแล้วก็เอาชาไข่มุกอัพให้เป็นเลเวล max นะครับผมแล้วก็จะได้เฟเฟ่นะครับผมเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าไอติมเหรอ อาร์ เอส นะครับผมแล้วก็สะสมไอติม S เจ็ด อันนะครับผมเอามาแลกจี้แถวนี้ไปได้เลยเนาะส่วนอีกอย่างหนึ่งนะครับผม อีเวนต์ของคนรวยจริงแพ็คสี่พันนะครับผมเปิดได้สามจี้มีโอกาสที่จะได้จี้ที่อยู่ในอีเวนต์นี้นะครับผมซึ่งเป็นจี้ที่โหดโหดทั้งนั้นเลยนะครับผมเพราะว่าวิธีการหาก็โคตรโหดนะครับผมถ้าเกิดว่าเรานั้นเปิดนะครับผมไม่เจอเนาะก็จะทำไมเจอไอศกรีม S นะครับผมก็สะสมไอศกรีม S สิบห้า อันนะครับผมเราเอามาแลกจี้ที่เราต้องการไปได้เลยหรือถ้าเกิดว่าใครโชคดีกว่านั้นนะครับผมก็จะได้ไอศกรีมนะครับผม S บวกเนาะเอามาแลกเป็นแสงออฟฟิศนะครับผมอยู่ในนี้เดี๋ยวก็จะมาดูกันนะครับผมมีอะไรบ้างโอเคอันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับผมพอสังเขปเนาะส่วนความสามารถของแต่ละจี้นั้น จะต้องตั้งสติดีๆนะครับผมเนาะเริ่มกันที่จี้แรกกับอีเวนต์ชาไข่มุกกันก่อนนะครับผมจี้แรกนะครับผมก็คือจี้ชูริเคนผนึกนะครับผมถ้าเกิดว่าเราตกไปยังเมืองของเราเนาะมีการ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะผนึกการเคลื่อนไหวของศัตรูภายในแถวนั้นนะครับแล้วก็มีความสามารถในการเมื่อตก landmark ของเรานะครับผมหรือว่า skyland ของเราเนาะมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะติด mark ศัตรูนะครับผมแล้วก็ดึงศัตรูมายัง landmark หรือว่า skyland นั้นนะครับผมแล้วก็ใน turn ของเราอีกทีนึงเนาะมีโอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมว่าไปยังพื้นที่ใดก็ได้นะครับผมที่ศัตรูยืนอยู่ในแถวนั้นนะครับผม จบต่อไปเป็นชูริเคนเจ้าหญิง <laughs> ชื่อมันก็ไม่ใช่อย่างนี้หรอกความสามารถชูริเคนเหมือนเดิมนะครับผมตกลงมาอันนี้ตกลงมา landmark แค่ landmark นะอันเนี้ยมันมี skyland เข้ามาเกี่ยวนะครับผมอันนี้เป็น landmark เฉยๆนะครับผม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะดึงศัตรูมายัง landmark นั้นพร้อมกับติด mark นะครับผมเริ่ม turn ต่อไปก็ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ warp ไปยังพื้นที่ที่ศัตรูยืนอยู่พื้นที่ใดก็ได้ในแถวนั้นนะครับผมแล้วก็มีความสามารถนะครับผม เมื่อเราตกไปยังเมืองของเรานะครับผมมีโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขังกรงศัตรูนะครับในแถวนั้นด้วยเนาะต่อไปเป็น กุหลาบ diamond ฟ้านะครับผมความสามารถก็ชาร์จ super shield นะครับผม ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์บวกอีก สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อไม่แสดงผล มีความสามารถในการป้องกันการขังกรงนะครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะแล้วก็ป้องกันการ อ่าเรียกนะครับผมป้องกันการย้ายตัวเราก็คือการโจมตีแบบเคลื่อนย้ายนะครับผม หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่ประได้เป็นโดรนชุดกันฝนนะครับผมผุด landmark ตามศัตรู หกสิบเปอร์เซ็นต์เนาะมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมที่จะป้องกัน debuff นะครับผม หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะป้องกัน debuff แล้วก็เมื่อเริ่มใน turn ของฉันเมื่อตกไปยังเมืองของฉันนะครับผมขังกรงฝ่ายตรงข้ามในแถวนั้นนะครับชื่อต่อไปนะครับผมเป็นกระทาเซเลอร์นะครับผมความสามารถก็คือเมื่อเราทอยลูกเต๋าผ่านฝ่ายตรงข้ามมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะผลักฝ่ายตรงข้ามไปยังเมืองของเราแบบสุ่มนะครับผม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อทอยเต๋าผ่านฝ่ายตรงข้ามเนาะเปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นหุ่นไล่กานะครับผมแล้วก็อย่างสุดท้ายป้องกัน debuff หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่ต่อไปนะครับผมเป็นกุหลาบแดงนะครับผมความสามารถก็ชาร์จ super shield นะครับผม ห้าสิบห้า บวกอีก สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อไม่แสดงผลนะครับเมื่อเริ่มต้น เอ่อทอยลูกเต๋าเนาะชาร์จ super shield มีความสามารถในการป้องกันนะครับผม debuff หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ แล้วก็อะไร แล้วก็ป้องกันนะครับผมการขังกรงของศัตรูเนาะอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่สุดท้ายสำหรับอีเวนต์ชาไข่มุกนะครับผมก็คือโดรนอวกาศนะครับผมความสามารถผู้เล่นมักตามศัตรูนะครับผม หกสิบเปอร์เซ็นต์เนาะแล้วก็ มีความสามารถในการ teleport นะครับผมเมื่อเราทำการก่อสร้าง landmark ของเราหรือว่าตก landmark ของเราเนาะย้ายไปยังพื้นที่มุมหรือพื้นที่พิเศษใดก็ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมอย่างสุดท้ายก็จัดงานโอลิมปิกนะครับผมเมื่อเราตกไปยังเมืองของเราหรือว่าก่อสร้างเมืองของเราหรือไป landmark ของเรานะครับผม เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์จัดงานโอลิมปิกที่ไหนก็ได้ ลิ้นเริ่มรัวแล้วนะครับผม ทุกๆการแลกนะครับผมก็จะได้ไข่มุกมาแบบสุ่มนะครับผม หนึ่งถึงสาม อันเนาะเพื่อเอาไปเปิดจี้ต่อไป จบนะครับผมสำหรับอีเวนต์ของ การหาไข่มุกเนาะต่อไปนะครับผมเป็นอีเวนต์ของสุลต่านนะครับผมคนร่ำคนรวยแบบลุงหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าลุงทำอีเวนต์แบบนี้เพชรลุงไม่มาถึงขนาดนี้หรอกนะจำเอาไว้นะครับผมจี้แรกที่จะเอาไอศกรีมนะครับผม S มาแลกได้เนาะนั่นคือหมวกดึงสีออกนะครับผมควบคุมลูกเต๋า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์บวกอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อกดคู่คีย์นะครับผมแล้วก็เมื่อเราตกไปยัง landmark ของศัตรูนะครับผมมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ที่จ่ายค่าผ่านทางพื้นฐาน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เพื่อที่จะดึงสีออกเวอร์ชันสองนะครับผมการดึงสีออกเวอร์ชันสองก็มันจะไม่มี cooldown เปลี่ยนเป็นสีของเราเหมือนกับน้องฮิลดานะครับผมก็คือเราต้องมาตกเองเนาะแล้วก็มีความสามารถในการยกเว้นค่าผ่านทางนะครับผม แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดสองครั้งต่อไปเป็นน้องระเบิดขโมยนะครับผม ระเบิดขโมยเงินเนาะมีความสามารถนะครับผมก็เมื่อตกแลนด์มาร์คของศัตรูมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะจ่ายค่าผ่านทางพื้นฐาน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดึงสีออกเวอร์ชันสองเหมือนกัน แล้วก็เมื่อทอยลูกเต๋า double นะครับผมได้รับเงินเดือน หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่อศัตรูได้รับแลนด์มาร์คนะครับผมมีโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปาระเบิดตามใจฉันนะครับผมใส่เมืองของศัตรู ที่ต่อไปนะครับผมที่แมงกระพรุนเนาะทุกๆการตกสิ่งก่อสร้างใดๆก็ตามนะครับผมมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ อัญเชิญแมงกะพรุนไปยังพื้นที่ใดก็ได้นะครับผมอีกทั้งเมื่อยึดพื้นที่เอ่ออะไรนะเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันการป้ายสีป้องกันการ paint ป้องกันการทำลายเมืองของศัตรูนะครับผม จบ ที่ต่อไปนะครับผมเป็นจี้ที่มีชื่อว่า โดนโล่โจมตีนะครับผมความสามารถก็คือเมื่อศัตรูนะครับผมได้รับแลนด์มาร์คหรือว่าการสร้างแลนด์มาร์คมีโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมปาระเบิดตามใจฉันเนาะมีความสามารถเมื่อมาถึง อีกแล้วเหรอ เมื่อมาถึงแลนด์มาร์คของศัตรูมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะดึงสีออกเอ้ยทำไมมีแต่ความสามารถในการดึงสีออกอ่ะแล้วก็อย่างสุดท้ายเมื่อเรานะครับผมทำการตกไปยังพื้นที่ของศัตรูเนาะมีโอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะยกเว้นค่าผ่านทางนะครับผมแล้วก็เพิ่มค่าผ่านทางเมืองของเราทั้งหมดคูณสองนะครับผมจำนวนจำกัดสองครั้ง ที่ต่อไปนะครับผมที่บอลดิสโก้นะครับผมความสามารถก็ดึงสีออกอีกแล้วนะครับผมตกไปยังแลนด์มาร์คของศัตรูแล้วดึงสีออกเวอร์ชันสองนะครับผมแล้วก็มีความสามารถใน การใช้เอฟ เฟกต์พื้นที่ต้องสาปใช่ไหม น่าจะใช่นะครับผมพื้นที่ต้องสาป ไม่ใช่สิ <laughs> ติดเมล็ดพันธุ์ใส่ศัตรูนะครับผมพื้นที่ต้องสาปตรงไหนก่อนติดเมล็ดพันธุ์ของป้าไก่อานะครับผม อย่างสุดท้ายนะครับผมก็เป็นตุ๊กตาน้องโคลที่ไม่ได้มีความสามารถโคลนะครับผมเพราะว่าเป็นความสามารถในการเมื่อมาถึงนะครับผม ศัตรูมาถึงฉันนะครับผมมีการ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ สลาย marble ที่ศัตรูถืออยู่นะครับผมอีกทั้งยังมีความสามารถ ในการ แจ้งเตือน victory นะครับผม เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขังศัตรูไว้ในคุกหนึ่งครั้งนะครับผมแล้วก็อย่างสุดท้ายเนาะ เมื่อศัตรูมาถึงตัวเรานะครับผมก็จะขโมยการ์ดดวงของศัตรูด้วยอ่า ก็ burn เงินไงน้องโค burn เงินอันนี้ก็ burn เงินโดยการ ตกมายังตัวเองนะครับผมแต่ไม่มีความสามารถโจมตีอีกาใดๆทั้งสิ้นหน่อย ส่วนถ้าเกิดว่าใครโชคดีนะครับผมเปิดได้ไอศกรีม S บวกนะครับผมก็มาแลกเป็นแสงกิตติยศได้แสงแรกนะครับผมก็จะมีความสามารถในการเมื่อศัตรูแจ้งเตือน victory นะครับผมมีโอกาส เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขังศัตรูไว้ในกรงนะครับผม หกสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้นะครับผมก็จะเป็นความสามารถในการป้องกัน เอฟเฟกต์ debuff นะครับผมใส่ตัวเราเนาะ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้นะครับผมเมื่อถึง turn ของเราเมื่อเราตกไปยังเมืองของเรามีโอกาส ห้าสิบห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะทอยต่อต่อหนึ่งครั้งและการทอยนั้นก็จะทอยแม่น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันเดิมนะครับผมคลิกทำไม ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นเมื่อมาถึงนะครับผมพื้นที่ใดๆก็ตามเนาะก็จะยกเว้นนะครับผมข้ามมาทาง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ขยับไปยังพื้นที่ว่างเปล่าใกล้ๆนะครับผมตกเมืองของศัตรูนั่นแหละยกเว้นข้ามมาทาง ต่อไปเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เนาะก็จะเป็นความสะ <coughs> ขออภัยนะครับผมอ่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเมื่อศัตรูมาถึงตัวเราเนาะก็จะขโมย การ์ดดวงของศัตรูนะครับ แล้วก็ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ เมื่อศัตรูนะครับผมทำการใช้การ์ดนางฟ้าบนเมืองของเราเนาะมีการ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะตัดการ์ดนางฟ้าไปเลยนะครับผม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอเมื่อเราทำลูกเต๋า double นะครับผมได้รับเงินเดือน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ก็จะเป็นเมื่อเราตกไปยังเมืองของเรานะครับผมเพิ่มความทางแบบสุ่มคูณสอง สี่ แปดนะครับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สีแดงนะครับผม เมื่อ ศัตรูโจมตีเรานะครับผมก็จะยกเลิกทักษะการโจมตีแบบเคลื่อนย้ายนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเมื่อศัตรูทำการโจมตีของเรานะครับผมก็จะสามารถป้องกันได้นะครับผม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จำนวนหนึ่งครั้งเนาะเป็น ป้องกันของหมวกนั่นแหละ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้นะครับผมก็จะเป็นความสามารถในการทำให้การนางฟ้าของศัตรูนั้นใช้การไม่ได้นะครับผมก็คือตัดการนางฟ้า บนเมืองเหรอ เอ๊ะ แล้วข้างบนก็ตัดการนางฟ้านี่ลุงแปลผิดหรือเปล่า ทีนี้ก็ตัดการนางฟ้านี่ใช่ไหม เอ๊ะแปะ เนี่ยบนพื้นที่ของฉันแต่นี่ทำไม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คิดว่าน่าจะเป็นแลนด์มาร์กนะครับผมแต่มันก็ไม่เขียนบอกนะว่าเป็นแลนด์มาร์ก หน่อย ต่อไปนะครับผม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะก็จะเป็นเมื่อเราถูกขังฟองสบู่นะครับผมก็จะถูกปล่อยออกมาทันทีนะครับผม ยังไม่หมดอีกเหรอ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้อันเดิมปะ เออทำให้การนางฟ้าเป็นกลาง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันใหม่นะครับผมก็เมื่อศัตรูทำการวาร์ปเกินสองครั้งภายในหนึ่ง turn นะครับผมย้ายศัตรูไปยังเกาะร้างเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็จะเป็นการป้องกันการขังกรงของศัตรูเนาะอย่างสุดท้ายนะครับผม หกสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันการโจรกรรมมาเบอร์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  จบเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับการหาจี้ทั้งหมด ซึ่ง ใช้เวลาเยอะที่สุดแต่เปอร์เซ็นต์การออกน้อยที่สุดนะครับผมกับการอธิบายไอ้กล่องนี้นะครับผม แต่ไม่เป็นไร เพื่อประโยชน์ของคุณผู้ชมลุงทำได้นะครับผมและลุงคิดว่าวันที่ยี่สิบแปดนะครับผมเราคงได้เจอกับตัวละครประจำเดือนกรกฎาคมกันแล้วนะครับผม จริงๆนะ น่าจะจริง แต่ว่าอีเวนต์วันที่ ยี่สิบห้า ก็น่าจะมีอะไรอยู่ ยี่สิบห้า ก็น่าจะมีอีเวนต์อะไรเข้ามาอยู่ น่าจะเป็นตัวละครนิดๆหน่อยๆนะครับผม ก็รอติดตามก็แล้วกัน ถามว่าลุงอยากทำไหม จริงๆลุงอยากทำมากเลยนะไอ ไอดีเนี้ยมันไม่มีจี้อะไรเลยนะครับผม แต่ที่ตรงที่ ลุงห่วงเพชรกว่าจะสะสมได้ทั้งนั้น <laughs> พูดบ่อยจะโดนเกลียดไปแล้วดีกว่านะครับผม จุ๊บๆขอทุกคนโชคดีสำหรับการสุ่มอีเวนต์นี้นะครับ ไปแล้ว